การที่จะแก้ไขไม่ให้ฟีฟ่าแบนประเทศไทย มันต้องไปแก้ที่คนที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมา ส่วนคนที่มาพูดบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ฟีฟ่าคงไม่สามารถแบนได้ฟีฟ่า member หลายๆท่านพูดกับผมว่าแทรกแซง ล้าน%ส่วนคนที่บอกว่าไม่แทรกแซงนั้นอาจจะเป็นพวก ไดโนเสาร์ พันปีที่ตกยุคไปแล้ว ไม่ใช่เป็นคนจุดประเด็นขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้น การที่จะแก้ไขไม่ให้ฟีฟ่าแบนประเทศไทย มันต้องไปแก้ที่คนที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมา ผม มีศักดิ์มีศรีครับ ผมรักเคารพผู้ใหญ่ทุกคน ที่มี ความอาวุโส หรือเป็นผู้ค้ำชา แต่สิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะทำ หรือควรปฏิบัติคือการเรียกผมคุย พูดคุย ไม่ใช่ เอาผมมาประจานในที่ประชุม หรือมาวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านสื่อ ผมก็ มียศมีตำแหน่งถึงพลตำรวจเอกเพราะฉะนั้น ศักดิ์ศรีผมก็มี เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนไทยนะครับผมรู้ ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ วงการฟุตบอลไทย และสิ่งที่จะเกิด ขึ้นกับฟุตบอลไทย ประเทศไทยในอนาคตเนี่ย คืออะไร ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ผมจะเสียสละตัวผมเองจะพยายามหลีกเลี่ยง แต่ผมจะหาช่องทาง ส่วนคนที่มาพูดบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ฟีฟ่าคงไม่สามารถแบนได้ เมื่อวานนี้ผม เจอ ฟีฟ่า member ท่านหนึ่ง และเมื่อวันสองวันก่อนฟีฟ่า member หลายๆท่าน พูดกับผมว่า แทรกแซง ล้าน% ส่วนคนที่บอกว่าไม่แทรกแซงนั้นอาจจะเป็นพวก ไดโนเสาร์ พันปีที่ตกยุคไปแล้ว ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ผมอาจจะสะใจตัวผมเอง แต่ถ้าผมต้องทำร้ายคนไทย ความรู้สึกคนไทย ความคาดหวังคนไทยทั้งประเทศผมไม่ทำหรอกครับ แต่ ขอให้ผมค้นพบทางออกก่อน เพราะว่า ผมได้พูดไปแล้วว่าจะลาออกแต่ณวันนี้ ยังไม่ได้ลาออกนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่า ท่านเซ็น ไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลในการลาออก มันเป็นไปตามที่ผมพูด หรือผม กล่าวอ้างหรือไม่ ให้คนไทยที่มีความ เป็นธรรมหรือมีจิตใจที่เป็นธรรม กลับไปดูภาพ กลับไปดูคลิปเสียง ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะรู้ว่า สิ่งที่ผม แสดงออก หรือพูดไปนั้นเป็นอย่างไร ก็ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย นะครับอย่าทำร้ายเกียรติทำร้ายศักดิ์ศรี คนเหมือนกันครับหนึ่งชีวิต
ขอบคุณครับ
<laughs>